สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือเราจะไปที่ไหนกันนะคะเพชรอ่ะเพชร
คุณหรือเปล่าครับอันนี้
อ๋อใช่ค่ะ ตาแดงเพชรไม่เอาเว้ย ไปที่ไหนกัน เรากำลังจะข้ามเรือกันไปที่ฝั่งไอคอนสยามนะคะ หลังจากที่เรา เสร็จจากงาน Open House ของน้องภูมิเสร็จแล้ว น้องเพชรเสร็จแล้วเนาะ ก็ เขามีเรือบริการนะคะ ไป มันจะมีเรือไปที่ร้านอาหาร แล้วก็จะไปที่ไอคอนนะคะ คือส่วนเรือเขาให้ดูนะคะ คือสุดยอดมากเลยนะคะ ก็คือเขาให้บริการกับ ลูกค้าที่โรงแรมนะ ที่จะข้ามฝั่งไปนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศที่เรากำลังจะเดินทางไปเนาะ ซึ่งก็งานก็เสร็จเที่ยงนะคะ เริ่มงานตั้งแต่เช้าแล้วก็เสร็จเที่ยงแล้วก็พากัน กำลังจะกลับบ้านนะคะ บ้านเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งไอคอนนะ อันนี้คือฝั่งพระนครนะ นี่สวยมากนะคะ เป็นบรรยากาศ รอบ ก็คือฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่คือโรงแรมที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ที่มา แล้วก็เราก็กำลังจะข้ามฝั่งไปที่ ฝั่งของไอคอนสยามนะคะ ก็ให้ดูเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่า คือวันนี้ประทับใจมากนะคะ คือเขาสอนดีแล้วก็เขาก็ให้ความรู้ดีมากเลยนะคะ ซึ่ง มีเชฟที่ดังนะคะ จากระดับโลกก็ว่าได้เลยนะคะ ของไทยเราที่ไปดังไกลทั่วโลก เขาก็มาด้วยนะคะ เป็นเชฟอ้อมนะคะ ชื่อว่าเชฟอ้อมนะคะ ลองเข้าดูใน Google นะคะ ดังมาก ก็มาให้ความรู้แล้วก็ให้คำถาม ถ้าเราอยากจะมีความรู้ท่านก็ให้แกก็ให้ความรู้ดีมากอะค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ พาน้องเพชรกับน้องภูมิมานะคะ ก็เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาเรียนรู้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศดี อันนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ข้ามมาฝั่งไอคอนสยาม ฝั่งจากโรงแรมมานะคะ น้องเพชรถือดีๆนะลูกอย่าลืมนะ ถือดีๆครับ เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งละ ถือดีๆเขาให้ของมาที่ระลึกมาก็เยอะเลย เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอก่อน ก็มีลูกชาย มากับลูกชาย2คนนะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ ก็ นี่คือ เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ คือรู้สึกว่าสวยอ่ะ เพราะว่าเราบอกว่าเมืองไทยเราสวยนะ ต่างชาติถึงได้มาเที่ยวนะ สวย ก็เนี่ยค่ะ ตอนเช้าที่มารู้สึกว่าเราจะข้ามฝั่งผิดนะเพราะว่า โรงแรมมันจะชื่อคล้ายๆกันน่ะเราก็ ไปอีกฝั่งหนึ่งของสี่พระยากลายเป็นอีกชื่อโรงแรมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไอคอนสยามนะคือใหญ่มากเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนจะเป็นท่าเรือเป๊ปซี่เก่า แล้วก็มาปรับเป็นไอคอนสยามใหญ่มากค่ะ ไอคอนสยามนี่ก็จะอยู่ฝั่งกับบ้านเรานะบ้านเราอยู่ฝั่งทาง เนี้ยฝั่งคลองสานไปฝั่งไปบ้านเราอะแต่ว่าเมื่อกี้เราไปทางฝั่งพระนครนะข้ามมา นี่คือบรรยากาศ อากาศสวยมากอันนี้คือบรรยากาศนะคะ เรือกำลังจะเทียบท่านะคะ คือถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะว่า คือแม่อ้วนชอบบรรยากาศมากอะตอนแรกคิดว่ามันจะร้อนนะ แต่วันนี้ไม่ร้อนเลยอะค่ะคืออากาศดีค่ะ น้องเพชรนะน้องเพชรจะไปไอ้นี่เยอะนะลูกมองดีๆ น้องเพชรชอบมากเลยนะคะน้องเพชรชอบ ลูกเตรียมตัวเร็ว คือ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ พาลูกไปเดินที่ไอคอนสยามแล้วเดี๋ยวถึงจะกลับบ้านนะคะ โอเคมาเร็วเพชรมาเร็ว โอเค เล็ก ไปกัน น้องเพชรก็เดิน ไปแล้วนะคะ คือท่าเรือ คือใหญ่และมาตรฐานมากค่ะ โอเคลูกขึ้นไปทางนู้นแล้ว ก็ เนี่ยค่ะ อันนี้คือที่เราขึ้นเรือมาเนาะก็จะเป็น ทางขึ้นที่ใหญ่มากอะ เหมือนจะเดินทางสะดวกนะคะ เอาลูก ไปลูกไป เดินไปเร็วๆอันนี้มีน้ำพุตอนเย็นน่าจะมีน้ำพุนะ ตอนเย็นๆน่าจะมีน้ำพุที่นี่อ่ะเพราะว่าแม่เคยได้ยินว่ามีน้ำพุแต่แม่ไม่ได้มาสักที สวยไหมลูก สวยนะคะ มีมังกรด้วยอ่ะเพชร มังกรพ่นไฟแล้วปะ มังกรเห็นไหม เห็นมังกรไหม
ไม่เห็นตาม
อ๋อมันร้อนเนาะแม่ไม่ได้เอาหมวกให้ใส่เลย
ไม่ร้อน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดี อันนี้ก็จะเป็นการ หลังจากที่เรา
สยามมันแพง
เสร็จจากภารกิจเสร็จแล้วเราก็มาที่ไอคอน เนี่ยมันอันนี้จะเป็นลานเนี่ยสงสัยจะเป็นแบบคล้ายๆเขา ตอนเย็นๆเนี่ยเป็นลานน้ำพุเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะติดในแม่น้ำเจ้าพระยาเลย สวยนะเขาน่าจะเปิดตอนเย็นนะลูก นี่แหละลานนี้แหละที่เขาเปิดตอนเย็นอ่ะ ลานใหญ่อะฮะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณโอ้ยเขามีของเล่นให้เด็กด้วยเหรอนะ แต่ว่าอากาศมันร้อนต้องมาตอนเย็นน่ะลูกเดี๋ยวแม่พามาตอนเย็น นู่นน่ะแต่เขายังไม่เปิดให้เด็กเข้าของเล่นเห็นไหม ถ้าเดี๋ยววันหลังค่อยมาตอนเย็น อ่ะไป เข้าไปนะคะ สวยนะ สวย เมืองหลวงก็อย่างนี้ค่ะก็ อีกแบบหนึ่งของวัน พักสบายๆของแม่อ้วน พาลูกชายมานะ เขาสแกนก่อน สแกนคนเข้าก่อน เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเครื่อง โอเค ไป อันนี้คือ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ ความหรูหราของห้างนะคะ ใหญ่มาก น้องภูมิจะไปที่ไหนนะ ขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ เดี๋ยวดูข้างล่างไปก่อนดูไปทีละชั้น อ๋อเหรอเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีตรงไหนที่เป็นฟาสเป็นฟู้ด นี่ไงเป็นร้านอาหารนี่ไง ก็คงไม่ไหวนะ ข้างล่างนี่ร้านอาหารถูกแล้วแหละลูกแต่ว่าเราจะ ต้อง ดูก่อนนะคะโอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ กับราคาอาหารนักว่าจะแพงมาก ไปลูกไปเดินไป นี่ไงเหมือนที่โรงแรมเลยขนม ที่ไหนอ่ะ ไป เพชรจะไปไหนลูกมาทางนี้ อ๋อไอของเล่นนี้เอาให้น้องหยอดหน่อย จะเอาเหรอ
เขาบอกว่าหนึ่งครั้งฟรี
เอาเหรอหนึ่งครั้งฟรี
เหนอที่
ถามเขาสิหนึ่งครั้งฟรีเหรอ
กดได้
อ่านแล้วเหรอ
เขา
น้องอ่านแล้วเหรอ
เขียนว่าหนึ่งครั้งฟรี
โอ โอเค
ฟู้ดมาร์เก็ต
เออ เดินดีๆนะลูกเดินดูนะคะ นี่คือ อันนี้คือ food court เขานะพอดีเราเข้ามาตรงชั้นล่างพอดีเลยเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปข้างบน น้องเพชรหิวข้าว
กินในรถได้
จริงๆเมื่อกี้ก็กินมาที่โรงแรมแล้วนะบางอย่างนะ แต่ว่าในนี้ก็มีของเยอะมากอุ้ยกะละแมเหรอลูก สุดยอดเลยอะ
ทำไมรถไฟเตย
กินเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็อย่าไปหยิบไป อ๋อเป็นอาหารแบบว่าคล้ายๆว่า ของไทยเราที่ตั้งเป็นฟู้ดน่ะเป็นแบบคล้ายๆแบบ โอ้ คืออัพราคาน่ะลูกดูสิ ทำดีนะ
ซองจิ๋ว
เออน่าซื้ออ่ะลูก ทำดีนะคะทำดีมากเลยค่ะเพราะว่า คือแบบ เนี่ยดูดิมีแพ็กเกจมีอะไรแบบ เนี่ยมะม่วงก็มีนะลูกมะม่วงที่เป็นแพ็คๆแบบเนี้ยค่ะลูกที่เขาขายอ่ะ อ๋อไม่เอาไม่เอาเดินไปดูก่อนหนูกินไม่เป็นหรอกปลาเนี่ย พี่ภูมิเดี๋ยวแม่ไป เข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเพชรไม่เอาลูกมา